สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหก รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยนะคะ ลาภลอยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เพิ่งลงเป็นงวดแรกนะคะ ลงเป็นงวดแรกยังไม่มีงวดเก่ามาเทียบให้นะคะ ต้องรองวดหน้าจะได้ เทียบให้จะได้รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่แอดแอดเปิดดูตัวเลขแล้วแอดชอบอยู่ ตัวเลขใหญ่แล้วก็ไม่เยอะมากแต่ละหน้า อ่านะซองหน้าปกค่ะ งวดนี้ สองตัวมีห้าสองหนึ่งสองห้าสองนะคะ มีห้าสี่ห้าเจ็ดห้าสามหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ หน้าปกตรงนี้ก็สามห้าสี่สามหนึ่งสี่ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นล่างหรือเปล่า มีห้าเก้าหกเก้าห้าเก้าสองครั้งมีห้าห้าห้าหกห้าสองหกสองหกหกหกห้าค่ะ อ่า ประมาณนี้เลย หน้าปกงวดนี้เลยค่ะ เต็มจอไหมคะ ชัดเนาะ อ่า ตรงนี้ให้เด่นที่หนึ่งห้าสองค่ะ อย่างน้อยมาหนึ่งตัว โฆษณา ตรงนี้ก็จะมีห้าตัว มีหนึ่งมีหกมีห้ามีศูนย์มีสองนะคะ งวดนี้ ลาภลอยสีสันสวยงาม อ่า ฝั่งนี้เลยจ้า หน้าแรกศิลาเลข หนึ่งกับสี่ข้อมูลหลักสิบค่ะห้ากับสี่นะคะ มีหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งห้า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 หกห้าสองค่ะ มีเก้าหนึ่งสองเก้าห้าสอง หลักสิบเลขท้ายสองตัวมีหกสองห้าสอง หกเจ็ดหกเก้าหกแปดห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดค่ะอ่า ต่อไปเลยเลขดาราฝั่งนี้ค่ะ ดารายี่สิบชุดอันนี้น่าจะติดเป็นที่บนอันนี้ก็น่าจะเป็นล่าง อ่า ให้เล่นตรงๆห้ามกลับตัวอ่ายี่สิบชุดนะคะบน มีหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งสองห้าสองศูนย์สองหกสองสองสอง หนึ่งสี่ห้าสี่ศูนย์สี่หกสี่สองสี่หนึ่งสามห้าสามศูนย์สามหกสามสองสามค่ะอ่ายี่สิบชุดข้างล่างค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวอ่ามีหกไล่เอาหกก่อนนะคะ หกห้าหกหกหกสองหกเจ็ด ห้าห้าห้าหกห้าสองห้าเจ็ด สี่ห้าสี่หกสี่สองสี่เจ็ด เก้าห้าเก้าหกเก้าสองเก้าเจ็ด สองห้าสองหกสองสองสองเจ็ดค่ะอ่าประมาณนี้เลยแคปไปดูได้นะคะอ่า จะเปิดไปหน้าต่อไปเรื่อยๆอ่าหน้านี้ ดูนะ หน้านี้โชคชะตาราศีคนมีลาภนะคะแคปได้แคปไปดูเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะมาฝั่งนี้ค่ะ อาม่าให้ลาภข้อมูลหลักสิบนะคะห้ากับแปดฝั่งนี้แท่ที่หนึ่งกับแปดนะ จะมีห้าสองห้าเจ็ดห้าสี่ห้าสามห้าหกห้าห้าค่ะหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งห้าค่ะข้างล่างสุดสามห้าสองสามหนึ่งสองค่ะอ่า หน้าที่ห้าแล้วหน้าที่หก หน้าที่หกนอนมาค่ะตรงนี้กลมๆมีเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าหกค่ะอ่า หลักสิบศูนย์ห้าหกห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์สามค่ะ หกเจ็ดหกสองหกสี่หกสามค่ะล่างสุดเลยสี่ศูนย์เจ็ดสี่หกเจ็ดค่ะอ่า อีกข้างหนึ่ง อันนี้จับวาง ข้อมูลหลักสิบ หกหนึ่งอันนี้ศูนย์หนึ่งนะคะมีหกเจ็ดหกห้าหกสี่หกสองหกหกหกสามค่ะศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์สามค่ะ จับวางชุดสามตัวค่ะ มีเก้าหกสี่เก้าศูนย์สี่ค่ะจับใส่พานชุดเดียวเก้าหกสี่ค่ะ ต่อไปเลย คนตาทิพย์ค่ะ ข้อมูลหลักสิบมีเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งค่ะ เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดสาม สองหกสองเจ็ดสองสี่สองสามสองห้าสองสอง อ่าหลักสิบเลขท้ายสองตัวงวดนี้ค่ะสองห้าแปดห้าค่ะ สองสองสองเก้าสองแปดสองเจ็ดแปดสองแปดเก้าแปดแปดแปดเจ็ดค่ะอ่า ตรงนี้ค่ะหน้านี้เลย อาจารย์ฟ้าสั่งหลักสิบนะคะมีแปดหนึ่งสี่ค่ะหลักหน่วยเจ็ดหนึ่งห้าค่ะจับคู่กันก็จะได้แปดเจ็ดแปดหกแปดห้า สี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าค่ะตรงนี้อาจารย์โชคเงินแสนมีห้าแปดเจ็ดค่ะแปดเจ็ดแปดสามแปดสี่แปดสองค่ะอ่าต่อไปเลย หน้าแปดหน้าเก้าแล้ว ลาภลอยฟันธง หน้านี้ หกกับห้านะคะมีหกสี่หกสามหกเจ็ด หกสองหกหกเก้าหกสี่เก้าหกเจ็ดค่ะหลักสิบเลขท้ายสองตัวมีเก้าห้าสี่ห้าค่ะ อ่าตรงนี้เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสี่สองสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าค่ะอ่า มาทางนี้เลยค่ะย้ายมานี่หน้านี้ หน้านี้โยนเหรียญข้อมูลกลางอากาศ สูตรเด็ดวัดดวงนะคะเจ็ดสามห้าสามค่ะ อ่า แคปได้แคปนะคะอ่า ต่อไป ฝั่งนี้ดัชนีโชครายวันอ่าแคปไปดูได้ค่ะ ตรงนี้แคปไปดูได้เด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะอ่า ย้ายมาฝั่งนี้เลขพิเศษ อืมข้อมูลพิเศษหลักร้อยค่ะงวดนี้ มีสี่มีสองมีเจ็ดนะคะหลักสิบสองหกแปดค่ะหลักหน่วยเจ็ดสองสามค่ะ จับคู่กันก็จะได้สองเจ็ดสองสองสองสามหกเจ็ดหกสองหกสามแปดเจ็ดแปดสองแปดสามค่ะชุดสามตัวจะมีตามนี้เลยสี่สองเจ็ดสี่สองสองสี่สองสามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกสองเจ็ดหกสามสี่สองเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดค่ะอ่า ฝั่งนี้เลขภาพบอก อ่าเลขภาพบอกค่ะหน้านี้มีสี่ห้านะคะ สี่เจ็ดสี่แปดสี่สี่สี่สามสี่สองค่ะสองสี่เจ็ดสองสี่สองค่ะล่างรางวัลเลขท้ายมีห้าสี่ห้าสองห้าหกห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าห้าค่ะชุดเดียวห้าสองนะคะ อ่า ฝั่งนี้ลาภลอย ลาภลอยฟันธงข้อมูลหลักสิบหกกับห้านะคะสามหกเจ็ด หกเจ็ดหกสองหกสี่หกสามค่ะ หลักสิบเลขท้ายสองตัวค่ะเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองเก้าเก้าเก้าห้าค่ะอ่า หน้าที่สิบสองแล้วค่ะลอยลาบ ลาบลอยปักหลัก ข้อมูลหลักสิบสองหกเจ็ดหกค่ะหลักร้อยนะคะหน้านี้ มีสี่มีสามมีเก้ามีแปดค่ะหลักสิบสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะหลักหน่วยเจ็ดสองสามสี่ค่ะอ่า จับประกบคู่กันก็จะได้สองเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสองสามสองสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะ สามตัวสี่สองเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเลยค่ะอ่า อ่าตรงนี้ ลาภลอยปักหลักเลขท้ายสองตัวล่างแปดเก้ากับสองเก้านะคะหลักสิบมีแปดสองเก้าห้าหลักหน่วยหกห้าสองเก้าค่ะมีแปดหกแปดห้าแปดสองแปดเก้า สองหกสองห้าสองสองสองเก้าค่ะ หน้านี้อย่ามองข้ามนะคะ จับยามสามตาข้อมูลหลักสิบศูนย์กับเก้าค่ะ ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สาม สี่เจ็ด อันนี้เลขท้าย สี่เจ็ด เก้าเจ็ด มี สี่หก สี่ห้า สี่สอง สี่เก้า เก้าหก เก้าห้า เก้าสอง เก้าเก้า ค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะ ข้อมูลเลขดับ อ่าแคป ตรงนี้มีหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย อ่าหลักร้อยสองเจ็ดหนึ่ง หลักสิบสี่สามเก้า หลักหน่วยเก้าศูนย์แปดค่ะ ข้อมูลเป็นแต่ว่าเป็นหน้าข้อมูลเลขดับนะคะ แคปได้แคปเลยค่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า ตรงนี้เลย หน้าที่สิบหกแล้ว หน้าที่สิบหกฝันดีฝันเงินค่ะสามสี่ค่ะ จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้าสี่ศูนย์สี่หกสี่สองสี่เจ็ดสี่ค่ะ อันนี้เจ็ดหกนะคะ จะมีเก้าหกห้าหกสี่หกหกหกสองหกแปดหกเก้าหกค่ะ ข้างล่างสุดเลย ยาใจคนจนหน้านี้เลย ยาใจคนจนมีสี่หกเก้าสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่สองสี่สี่สี่สามสี่ห้าค่ะ ล่างสุดเลยหนึ่งแปดหนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดอ่า น่าจะติดล่างหรือเปล่าฝั่งนี้หลักสิบเลขท้ายสองตัว แอดชอบอยู่นะนี่หนึ่งหกหนึ่งห้าเอ้ย หนึ่งน่าจะมาล่างหรือเปล่าเออ ช็อตเด็ดค่ะ ช็อตเด็ดลาภลอย มีห้าหกห้าสองห้าเจ็ดห้าสี่ห้าสามนะคะ มีสามห้าสองสามห้าเจ็ดค่ะ ทิ้งทวนท้ายเล่มค่ะตรงนี้ สามตัวสองตัวมีหนึ่งสี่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 อ่าสี่หนึ่งสองหนึ่งสอง สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอ่า ทางนี้เลขแสนดี เลขแสนเฮง เลขแสนเฮงข้อมูลหลักสิบห้าสามเจ็ดสามค่ะห้าเจ็ดห้าสองห้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด สี่ห้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดค่ะ ข้อมูล หลักสิบสี่เจ็ดห้าเจ็ดค่ะ มีสี่สองสี่ห้าสี่หกห้าหกห้าห้าห้าสองเลยค่ะอ่า ล่างสุดเลยก็จะมีตัวเล็กๆต้องมาหนึ่งตัวสิบหน่วยนะคะ ตรงนี้อ่ะแคปได้แคปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะเออ อ้าวจบท้ายปกก็เยอะอยู่นะคะ ท้ายปกตรงนี้แคปไปดูตัวเลขได้ค่ะ แอดก็มีตัวเล็กๆเยอะๆจบการบรรยายหนังสือลาภลอยงวดนี้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ